เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
อ่าบอกรสชาติดิเป็นยังไง เป็นไง
มันหวานนะแบบมัน
นี่ก็คือว่านหางจระเข้มันสามารถรับประทานได้กัดเลยนี่อ่าเป็นไงแรกๆให้เราถูแบบช้าๆให้เราเอาขุยมาใส่ตรงนี้ เบาๆก่อนกดลงเบาๆก่อนจำไว้นะตะโกนโยนยื่นถ้าเราไปเจอผู้ประสบภัยจมน้ำใครว่ายน้ำไม่เป็นยกมือ เอากางเกงมาทำอะไร ลอยไหม ลอยได้ทั้งวัน มีใครเคยดูคลิปพี่แรมโบ้ไหมยกมือให้ชื่นใจหน่อยมีไหมโบ้ไม่ชอบอ่ะเคยเห็นไหมพี่แรมโบ้ก็จะมาแนะนำนะในเรื่องของการเอาชีวิตรอดในป่าเอาชีวิตรอดในน้ำไม่ว่าจะเป็นการนำกางเกงมาทำเป็นชูชีพหรือว่าลอยตัวท่าปลาดาวนอนหงายนอนคว่ำที่พี่แรมโบ้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็จะมาเน้นย้ำพวกเราเมื่อเราลงป่าไปแล้วนักเรียนจะทำยังไง ถ้าเรามีน้ำอยู่ขวดหนึ่งเราจะกินยังไง ค่อยๆจิบนะไม่ใช่ว่ากินให้อิ่มแล้วการดูทิศเราดูยังไงครับการดูทิศถ้าหากว่าเราไม่มีเข็มทิศไม่มีมือถือไม่มี จี พี เอส ใช้ไม่ได้ ทำยังไง ดูดวงอาทิตย์ใช่ไหมถ้าหากว่าดวงอาทิตย์อยู่บนหัวเรา เราจะดูยังไง
อ๋อรอเขารอมาตก
รอมันตกก่อนใช่ไหมอันก็ได้เหมือนกันให้เราดูดูพืชดูต้นไม้นะครับเราสังเกตดูต้นไม้ต้นนี้ใบมันเขียวไปทางไหน มันจะมาทางนี้ที่น้องๆอยู่ตรงนี้นักเรียนอยู่ตรงนี้ทิศตะวันออกอยู่ทางไหนครับตะวันออกอยู่ทางไหน ทางนี้นะเฮ้ยทำไมรู้ เก่ง ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือเสมอจำไว้นะแล้วถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ขึ้นที่สูงไม่ขึ้นยอดเขาถ้าว่าตรงนี้มันเป็นป่านะเป็นป่าทึบไปเลยเนี่ยเราจะมองเห็นภูมิประเทศข้างหน้าเราไหม เราตรวจการเห็นไหม ไม่เห็นนะเราต้องขึ้นที่สูงไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบนเขาทีนี้เมื่อเราขึ้นที่สูงไปแล้ว เรามองลงไปเราเห็นแล้วนี่คือทางออกใช่ไหมนี่ทางออกหมู่บ้านอยู่นู่นประมาณประมาณสิบกิโล บนภูเขามันจะมีร่องน้ำใช่ไหมถ้าเราเดินตามร่องน้ำมันจะพาเราไปหาทางออกใช่ไหมการที่เราเดินตามร่องน้ำเนี่ยมันลงไปตรงๆนี้ไหมมันจะว่าเราเราเดินตรงไปจริงๆเราไม่ใช่มันจะพาเราอ้อมไปออกทางเดิม เนี่ยพี่แรมโบ้มีประสบการณ์แล้วนี่เรารู้ ว่าเราลงป่าทำยังไงคร่าวๆนะต่อไปก็จะมาเข้าสู่เรื่องนี้ ไม้ไผ่เราไปเจอเนี่ยเห็นไหมในป่ามีกอไผ่เต็มไปหมดเลยหุงข้าวได้นำมาเป็นกระบอกใส่น้ำได้ไหม ได้เราต้องเอาตามที่แก่แล้วก็เป็นตรงช่วงกลางๆเราก็จะมาบาก นี่นะ เอาไม้สักเข้าไปเอามีดเสียบเข้าไปก็ทำลักษณะนี้ เห็นไหม ตัดให้มันเหลือมันปิดฝาได้เห็นไหมเราก็จะเอาข้าวใส่เข้าไปนี่นะครับเอาน้ำใส่นี่นะดูนะดูนะใครไม่เห็นลุกมาดูได้นะพี่โบก็จะเอามาใส่นี่นะ เราใส่ข้าวไปเลย โอเค ถ้าเราคิดเป็นสามส่วนถ้าข้าวหนึ่งส่วนน้ำจะต้องสองส่วน แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงวิธีหุงข้าวด้วยหม้อข้าวสนามเนี่ยถ้าหากว่าข้าวหนึ่งฝา น้ำแค่ไหนเอ่ยมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมีเส้นอยู่นะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่ะต่อไปโบ้ขอถุงพลาสติกหน่อยครับ ใส่แค่นี้พอใส่ให้มันท่วมไข่ก็พอนะครับอ่ะเมื่อเราเสร็จแล้วทำยังไงต่ออันนี้เป็นเชือกจากอะไรครับ ให้เรานับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันร้อนพอดีก็เอาแค่นี้แต่ถ้าหากว่าเราไปเนี่ยหนึ่งสองโอ้ยร้อนอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วก็ก็มัดเงื่อนอะไรก็ได้ครับมัดให้อยู่นะใส่น้ำแค่ไหน สองนิ้วก็จะหมายสองนิ้วนะเอ้นะการหุงข้าวลักษณะนี้มันต้องใช้เวลานะครับเราจะรีบไม่ได้ ถ้าเรารีบเอาลงต่ำๆเป็นยังไง ถุงรั่วถุงน้ำจะไหลออกเออเรื่องเวลาหุงข้าวนี่ก็อยู่ที่ไฟด้วยไฟแรงไฟอ่อนนะครับแต่คือประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเลยนะหุงข้าวลักษณะนี้ต้องใจร่มๆหน่อยนึงต้นสาบเสือถ้าหากภาคอีสานเรียกว่าอะไรครับ ใบแมงหาง ใบแมงหางยาบันห้างอันเดียวกันมันมีหลายชื่อแต่เขาจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันพี่ลำโบจะพามาดูซึ่งพืชชนิดนี้มีอยู่เยอะมากแล้วก็จำเป็นที่เราต้องรู้นะครับเรามาดูลักษณะท่าทางของเขาก่อนเขาเป็นยังไง ต้นของเขาจะมีขนอ่อนๆ วิธีดูลักษณะใบเขา มีสามแฉกนะเอาไปให้เพื่อนดู อ่าเอาใบใหม่ไปอันนี้มันก็เหี่ยวตามกาลเวลาเนาะเพราะว่าพี่โบเอามานานแล้วเอาไปส่งไปข้างหลังเลยนะครับ ส่งไปเลย ฐานใบมันจะกว้างแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมลงมาลักษณะนี้ นี่วิธีดูต้นสาบเสือสรรพคุณของเขามีตั้งแต่รากตั้งแต่ดอกตั้งแต่ลำต้นทั้งหมดเลยนะครับเอาไปสมานแผลรักษาแผลสดใช่ไหมครับมหาวิทยาลัยมหิดลวิจัยมาแล้วใบสาบเสือเนี่ยเขามีกรดอะนิสิกและฟลาโวนอยด์นะอยู่ข้างในนะแล้วก็จะประกอบไปด้วยสารในพวกโอโชชากูลานิตินโอโดลาตินนะครับแล้วยังไม่หมดนะมันก็จะมีพวกสารน้ำมันหอมระเหยในเนี่ยถ้าเราขยี้เห็นไหมมันจะมีสารน้ำมันหอมระเหยเขาเรียกว่าสารยูพาทอลแล้วก็คูมารินซึ่งจะเป็นสารน้ำมันหอมระเหยนะครับนี่เลยอันนี้เขาวิจัยมาแล้วนะแล้วก็ขยี้ลักษณะนี้นะครับถ้าเราดมดู กลิ่นเป็นยังไง กลิ่นเหม็นกลิ่นกลิ่นแรงกลิ่นสาบเสือเห็นไหมแล้วเราก็เอาไปแปะนะครับหรือว่าจะเคี้ยวก็ได้เอาไปแปะบนบาดแผลแล้วสารที่พี่แรมโบ้อารัมพบทมาทั้งหมดนี้มันจะไปออกฤทธิ์ไหม ออกฤทธิ์แล้วมันก็ช่วยห้ามเลือดใช่ไหมอ่าทีนี้เขาสามารถกันยุงได้ด้วยเพราะว่ากลิ่นมันแรงแล้วก็กำจัดปลวกได้ด้วยรากของเขานี่ก็แก้ไข้ป่าต้นนี้เราจะเอาไปใช้อะไรเวลาปวดเหงือกปวดฟันใช่ไหมครับเราสามารถเอาไปเคี้ยวมันเป็นยาชาชั้นดีในป่าเลยนะต้นนี้นะกระดุมทองหรือว่ารากหัวแหวนเนี่ยนี่ก็คือว่านหางจระเข้มันสามารถรับประทานได้นะครับอ่ามันเป็นยาเย็นนะครับ
งาม
งามกัดเลยนี่
งาม
เป็นไง อร่อยไหมครับ
อร่อยอีก
อร่อยอร่อยอีก
ยายายา
อ่าโอเคมันอร่อยนะครับมันรับประทานได้โอเค เอาไป อาชิมไปเลย ทานใครรับประทานบ้าง
นี่นี่ลอง ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกเลย ไม่เคยกินมาก่อนครับ มันจืดๆเหนียว
อันนี้คืออะไร ตำลึงตำลึงเป็นยาเย็นนะครับตำลึงเป็นยาเย็นไม่ใช่ว่าเอาไปใส่ต้มมาม่าแล้วอร่อยอย่างเดียวนะอ่ามันสามารถเป็นยาเย็นโดนแมลงสัตว์กัดต่อยซึ่งวันนี้พี่แรมโบ้มีอันนี้มาด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ยหมามุ้ยอ่ะเขาจะออกหน้าเนี้ยช่วงเนี้ยจะเข้าหน้าฝนแล้วใช่ไหมซึ่งเครือหมามุ้ยกับเครือเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกันเราดูดีๆคันไหม คันนะโบ้ไม่ชอบนะแบบนั้นนะวันนี้พี่แรมโบ้ก็จะมาบอกว่าตำลึงเนี่ยเขาเป็นยาเย็นพี่โบ้ว่าจะทดลองให้ดูเอาใส่แขนให้ดูอยากดูไหม โอ้ชอบเห็นโบ้ทรมานจังเลยแต่มันคันจริงๆนะคันมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบ้จะทดลองให้ดูว่ามันหายดินทรายก็สามารถเอามาทำให้ให้ขนมันออกได้เอาพี่โบ้ให้ดูนะครับ เราเห็นขนหมามุ้ยไหม
เห็นครับ
เห็นไหม ซึ่งหมามุ้ยเนี่ยถ้าเราโดนแล้วเนี่ย ไม่ถึงสิบวินะครับมันจะทำให้เกิดอาการคันรุนแรงเลยตอนนี้พี่โบ้คันไหม คันดีแต่เก็บอาการหน่อยนึงนะเดี๋ยวเสียฟอร์มอ่ะแต่มันคันพอมันคันแล้วสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยคือ เอาอะไรโอ้โหขนลุกเลยตอนนี้ อย่างแรกเลยให้เราเอาหญ้าหรือเอาทรายก็ได้ปัดขนหมามุ้ยออก โอ้โห ขนลุกเลย อ่ะปัดออกนะครับถ้าเราไปโดนในป่านี่เลยทรายสามารถถูออกได้ ทรายได้ครับทรายถูออกอ่ะเมื่อเราเอาขนหมามุ้ยออกให้ได้เยอะที่สุดแล้วแล้วก็ล้าง โอ้เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเกิดผื่นแดงขึ้นเราคอยดูนะ อ่าโอเค นี่เลย ปั๊บ เป็นผื่นแดงไหมเริ่มมาแล้วนะทีนี้ตำลึงเป็นอะไร
ยาเย็น
สามารถช่วยทุเลาอาการได้ไหม อ่าเราขยี้เอายาเขาออกมาลักษณะนี้ ขยี้เอายาออกมา เห็นไหม
มาแล้ว
นี่เป็นยาเย็นนะขยี้แล้วก็เอามาถูนี่เลย ลักษณะนี้ถามว่ามันจะหายไปในทันทีเลยไหม
ไม่
เขาช่วยทุเลาอาการเขาจะไหม นะครับช่วยทุเลาบรรเทาจากหนักกลายเป็นเบานะครับนี่เลยโอเคแล้วก็ถูไป ถูไปอันนี้พี่โบคันมากเลยแล้วก็ ล้างน้ำออกอ่ะแล้วก็เอามาถูใหม่แล้วพี่โบขอเวลาแป๊บนึงนะพี่โบคันมากเลยอันนี้คือต้นอะไรเอ่ย อ่านี่คือต้นเต่าร้างนะครับมันอยู่ในป่าเยอะมากนะพืชชนิดนี้ถ้าเราไปเจอในป่านี่ เราสามารถทำอะไรได้น้องๆทำได้อะไร อาจจะคันนิดหน่อยซึ่งผลของเขาอันนี้พี่แรมโบ้ตัดมาสี่วันแล้วมันก็จะมี เหี่ยวเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติลูกเต่าล้างซึ่งพืชชนิดนี้อยู่ในตระกูลปาล์ม ผลของเขารับประทานได้ไหม รับประทานไม่ได้มันจะเกิดให้เกิดอาการคันหรือว่าระคายเคืองเหมือนหมามุ้ยเลยฉะนั้นคันมากพี่พี่แรมโบ้ทดลองมาแล้วไปดูในเพจได้นะครับฉะนั้นแล้วอย่าไปรับประทานเด็ดขาดเอาไปดูจับจับได้แต่อย่าไปรับประทาน เอาอันนี้มันคือต้นอะไรนะ เต่าล้างเราสามารถรับประทานได้ อันนี้พี่แรมโบ้จะไม่ให้รับประทานนะเพราะว่าถ้าใครไม่เคยกินอ่ะเดี๋ยวมันจะมันจะแพ้ มันจะรับประทานไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมว่าเขาจะมียอดอ่อนๆเนี่ยพวกเนี้ย พวกนี้นะถ้าเราไปเจอในป่าเนี่ยพืชชนิดจะอยู่ในป่าเยอะมาก ถ้าเราไปเจอนี่เราสามารถรับประทานได้เนี่ย เนี่ย อันนี้คือตรงที่มันอ่อนนะเนี่ยเห็นไหมครับ รสชาติเขาจะเหมือนกับยอดมะพร้าวนะครับเราสามารถเอาไปทำประกอบอาหารได้ นี่คือต้นของต้นเต่าล้างนะโอเคอันนี้คือต้นสแกพี่โบไปเร็วๆเลยนะอันนี้คือต้นสแกซึ่งมันจะมีเถาวัลย์น้ำเถาคันขาวเถาคันแดงอีกนะ อันนี้พี่แรมโบ้ตัดมาสามวันแล้วนะครับไม่รู้ว่าน้ำเขาจะยังอยู่ไหมนะ เห็นไหม นี่ถ้าหากว่าเราหลงป่าน้ำเยอะไหมถ้าว่าเราไปเจอเถาวัลย์ในป่ามีหลายชนิดหลายชนิดใช่ไหมถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่ามันรับประทานได้ไหม ให้เราดูเห็นไหมขอบขอบเนี่ยมันจะไม่มียาง หนึ่งเลยคือมันจะไม่มียาง สองหยดน้ำจะต้องเป็นหยดใสๆลักษณะนี้ เห็นไหม เป็นหยดน้ำอย่างนี้นะเถาวัลย์ไม่ได้ดื่มน้ำได้ทุกชนิดนะบางชนิดเท่านั้นถ้าเราไม่แน่ใจมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือชิมคอย ให้เพื่อนชิมแล้วเรายืนคอยใช่ไหม อันนี้ไม่ได้นะชิมคอยก็คือลักษณะนี้แค่สองหยดพอ หนึ่ง สอง แล้วก็คอยสามถึงห้านาทีถ้ามีอาการคันหรือว่าระคายเคืองรับประทานได้ไหม ไม่ได้แล้วอีกวิธีหนึ่งคือเอาใส่ผิวหนังอ่อนลักษณะนี้ นี่ใส่ผิวหนังอ่อน ลักษณะนี้ถ้าหากว่ามีอาการคันหรือว่าระคายเคืองรับประทานได้ไหม แต่ถ้าไม่คันไม่ระคายเคืองสามารถยกซดได้เลยเข้าใจไหมเถาวัลย์ชนิดนี้รับประทานได้ทุกคนไม่แพ้ต้นสแกเนี่ยนะมันไม่ใช่เถาคันขาวเถาคันแดงถ้าเถาคันขาวหรือว่าเถาคันแดงเนี่ยเราจะไม่สามารถรับประทานได้เป็นบางคนเท่านั้นนะถ้ารับประทานไปแล้วมันจะเกิดอาการคันหรือว่าระคายเคืองแต่ต้นนี้เราสามารถรับประทานได้เลย โอเค เห็นไหม อ้าวรับประทาน อ้าปาก อ้าปากเลย เป็นยังไงรสชาติ จืดๆมันเหมือนน้ำเลยนะ ลองดูเป็นยังไง เป็นไง
มันหวานนะแบบมัน
มันจะเหมือนน้ำปกติทั่วไปเลยเอ้า มามาหน่อย อ่ะ
แซ่บปะ
เป็นยังไง มันรสชาติเหมือนน้ำเลยใช่ไหมจืดจืด อ่าบอกรสชาติดิยังไง จืดจืดแล้วมันจะหอมเนื้อเนื้อไม้ด้วยใช่ไหมอืมเห็นไหมโบ้จะให้ดูว่าน้ำมันออกมายังไง เราสังเกตดูตรงนี้นะ สังเกตดูหน้าไม้ สังเกตดูนี่ นะ เห็นว่าอะไรอุบา อ่าอร่อยมันสดชื่นด้วยโบชอบว่าใช่ไหม อ่านี่เลย ถ้าหากว่าเราหลงป่านี่เราเอาใส่ขวดได้ไหม ได้ซึ่งต้นหนึ่งนี่เราจะได้เยอะมากถ้าหากว่ามันไหลไหลค่อยแล้วเราก็ นี่เปิดอากาศใหม่ ดู เห็นไหม ก็ไหลเรื่อยๆ ใช่ไหมครับโอเคนะนี่ก็คือต้นกล้วยถ้าหากว่าเราไปเจอในป่าเราสามารถหาน้ำจากต้นกล้วยได้ไหม
ได้
ได้หายังไงในกาบกล้วยมีน้ำไหมมีน้ำนะครับพี่ลำโบทำให้ดูก่อนให้เราวัดจากตรงนี้มาประมาณหนึ่งคืบนะครับ นี่คือหนึ่งคืบโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคหมุนหมุนหมุน หมุนหมุน ถ้าหากว่าเราจะหาแบบเร่งด่วนใช่ไหมเราจะคว้าน ลักษณะนี้ อันนี้คืออะไร
หยวกกล้วย
คือหยวกกล้วยใครไม่เคยรับประทานบ้างมันจะอร่อยมากถ้าหากว่าเราไปเจอในป่าใช่ไหมเราหาน้ำเสร็จแล้วสามารถหักเก็บใส่กระเป๋าไปรับประทานได้ไหม ได้แล้วเราจะรับประทานนะนะอร่อยน้ำก็จะฝาดๆนิดนึงกรอบๆอ่ะเห็นไหมน้ำอ่ะน้ำเยอะไหมน้ำด้วยยางด้วยนะ อ่าไอ้พวกนี้คือกาบชั้นในนะมันจะมีน้ำอยู่เยอะมากเราก็จะเอามาบิดลักษณะนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีน้ำอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะเพราะมือโบ้โดนอะไรมาเยอะโอเคแต่โบ้จะบอกว่ามันรับประทานได้ครับอันนี้ไม่ให้ใครกินหรอกโบ้กินเอง เนี่ยฮะ อ่ะ ซึ่งถ้าเราบิด มันจะมีรสชาติของของกลิ่นกล้วยอ่ะอ่ะให้เราบิดเลยนะบิดอย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามันออกเยอะมาก
นั่นแหละ
กินได้ ที่พี่โบอยากให้แกะเยอะๆเพราะว่ามันจะได้อร่อย
โอ้เธอ
ให้เราหักตรงนี้นะแล้วก็รับประทานแถวนี้นะครับ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
กินได้หวานเจี๊ยบนะโอเคข้าวเป็นยังไงข้าวเป็นยังไง ใกล้สุกแล้วขออีกประมาณนิดหน่อยแล้วมันก็จะสุกเนาะอันนี้น้ำนี่ก็เป็นยังไงเดือดไหมเดือดข้าวเป็นยังไง ข้าวก็ใกล้แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วไฟมันต้องแรงกว่านี้ไฟจะต้อง ลุกบึ้ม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 เลยเข้าใจไหม ทีนี้พี่แรมโบ้จะมาสาธิตวิธีการจุดไฟในป่าโดยไม่ต้องใช้ไฟแช็กนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีคืออันนี้ก็คือขุยละเอียดนะครับเป็นขุยไม้ไผ่ที่เป็นพี่แรมโบ้ขูดออกมาจากไม้ไผ่นะครับพี่แรมโบ้ขูดออกมาแล้วนี่เลยให้เราเอามาใส่ลักษณะนี้ เอามาใส่รู แบบนี้นะครับ ใส่รูแบบนี้นะมาดูใกล้ๆนะ เนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้เป็นตัวอย่าง นี่คือขุยไม้ไผ่นะที่มันมาอยู่ในนี้พี่แรมโบ้ทำรอเราไว้แล้ว โอเคนะ อ่าพี่โบ้ใส่ขุยละเอียดไปแล้วต่อไปจะเป็นขุยหยาบขุยหยาบคืออันนี้พี่แรมโบ้เตรียมไว้แล้วซึ่งพี่แรมโบ้จะให้พวกเราจุดอ่าต่อไป ก็จะเป็นขุยหยาบลักษณะนี้ แล้วก็เราก็จะมีไม้อันนึงนะครับ อ่าเรานี่รีบยื่นไม้นี้มาให้พี่นะถ้าพี่แรมโบ้สีไฟไปแล้วนะ โอเค นี่นะครับให้เราทำลักษณะนี้ เราก็จะมาทำลักษณะนี้ ทำเพื่ออะไรเป็นคานอย่าลืมนะครับว่าฝั่งนี้เราต้องบากด้วย บากอย่างนี้ด้วยนะโอเค อ่ะอันนี้ เราทำอย่างนี้ มันจะมีสาม step step แรกนี่เราจะถูไปด้านหน้าก่อน step ที่สองคือจะเริ่มเร่งความเร็ว step ที่สามนี่คือ เร็วสุดๆเลย โอเครัวๆบัวพร้อม อ่าแรกๆให้เราถูแบบช้าๆครับถูไปมันจะเกิดกลิ่นเหม็นไหม้เห็นไหม
นี่ว่าระวังมือนะครับ เริ่มดำแล้ว
อ่าเริ่มลามแล้วมีกลิ่นเหม็นไหม้มีควันไหม เร่งความเร็ว แล้วก็เร่ง
สโมกิ้ง
เออไม้มา เทคนิคสำคัญคือตอนนี้นะครับไม่ใช่ตอนสีนะคือตอนนี้นะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดสำคัญกว่าการสีไฟคือเป่าให้เกิดเปลวนะครับ พี่โบ้ขอคุยไม้ไผ่ครับ ข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือมีแรงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองด้วยมีสมองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีแรงด้วยเขาจะหมาย อันนี้นะให้เราเอาขุยมาใส่ตรงนี้ อ่าต่อไปมันจะยากตรงนี้ ดู เป็นไง เป็นยังไงปรบมือ เห็นไหม นี่คือถ้าหากว่าเราเข้าป่าแล้วเราหลงป่าไม่มีไฟแช็กใช่ไหมเราไปเจอไม้ไผ่แห้งนี่เห็นไหมเต็มเลยเราสามารถเอามาสีไฟได้ไหม ได้ลักษณะนี้เป็นไงติดไหมถ้ากดแรงมากไม่ได้นะร้อยกิโล เอาแค่ห้าสิบสมมติอ่าพร้อมแล้วเอาเบาๆไปเลยสีสียาวๆจับแน่นๆเบาๆก่อนกดลงเบาๆก่อน อ่ะไปเลยไปเลยเร็วๆอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อ่ายังไม่ต้องช่วงยาวช่วงสั้นๆก็ได้สั้นๆโอเค ไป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  โอเคเอาขึ้นมาเป่าเอาขึ้นมาเป่า
มาแล้วหนึ่งลัง
อย่างนี้อย่างนี้ เร็วเร็วเลย
เร่งเลยเร่งเลย
จับไว้ทางนี้จับแบบนี้แล้วก็เป่าทะลุเลยอย่าจับแรงเอาขึ้นข้างบนเอาขึ้นข้างบน อ่าโอเคเป่าแบบนี้ แบบนี้อ่า เป่าแรงนะถ้าเป่าแรงมันจะดับ แบบนี้จับเลย อ่าโอเค เป่าเออเบาๆค่อยๆเลี้ยงไปเลี้ยงไปเบาเบาอีกเบาอีกเบาอีกโอเคเป่าอีก ยาวๆใจยาวๆ ยาวๆยาวๆยาวๆเลยยาวๆเลยเออวางลงไปโอเคปรบมือ ปรบมือโอเค โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปนี้นะเป็นวิชาสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำคือ วิธีการเอาชีวิตในน้ำซึ่งเรื่องนี้พี่แรมโบ้ทำคลิปลงไปบ่อยมากเพราะมันเป็นเรื่องจำเป็นใครว่ายน้ำไม่เป็นยกมือ ว่ายน้ำไม่เป็นเราอยากเล่นน้ำไหม อยากนะเห็นไหมคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ยังอยากเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมฉะนั้นแล้วพี่แรมโบ้จะมาสาธิตวิธีการเอาตัวรอดในน้ำโดยการเอาท่าปลาดาวนอนหงายแล้วก็จะเอาอากาศเข้าปอด แล้วก็กั้นไว้มันไม่จมสิ่งที่พี่โบจะสื่อก็คือ มันไม่จมถ้าเราไม่ตกใจ จะทำท่าปลาดาวนอนหงายมาดูกันนะโอเค น้ำลึกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ถ้าหากว่าเราจมน้ำไปแล้วให้เรามีสติหายใจอากาศเข้าปอดทำท่าปลาดาวการเอาชีวิตรอดในน้ำมันมีหลายวิธี ที่พี่แรมโบ้แนะนำอาจจะเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้าก็ได้เข้าใจไหมเราจะลอยตัวท่าไหนก็ได้แต่พี่แรมโบ้แนะนำท่าปลาดาวนอนหงายปลาดาวนอนคว่ำเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับอ่าต่อไปเป็นท่าปลาดาวนอนหงาย แค่นี้เอง เอาอากาศเข้าปอด เอามือเอาเท้าลาน้ำไว้เนี่ย มันลอยแล้วพี่แรมโบ้จะกั้นหายใจแล้วกั้นหายใจ จมไหม มันไม่จมนะเอาใหม่ถ้าหากว่าเรากั้นหายใจแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยตัวเราจะไม่ได้ไม่ได้ลอยขนานน้ำแบบนี้เพราะว่าอะไรขาเรามันหนักตอนนี้ขาพี่โบไม่ถึงพื้นนะ เพราะว่าตัวเรามันหนักเราจะลอยตัวในแนวนี้ แนวดิ่งใช่ไหม ถ้าหากว่าเราตกน้ำมาแล้วทำอย่างนี้รอด มันจะไม่จมเราจะเข้าปอดนะขาอยู่เฉยๆมืออยู่เฉยๆดูมันจะลอยติดสิ่งน้ำ นี่ขาพี่โบอยู่เฉยๆนะจมไหมไม่จมเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่จม มันลอย ฉะนั้นแล้วนี่เลยเทคนิคง่ายๆเอาอากาศเข้าปอดเดี๋ยวอยู่เฉยๆขาขี่จักรยาน ขาขี่จักรยาน ไม่ใช้มืออันนี้ขากบเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ขากบ การใช้มือให้เราวนน้ำแบบนี้ ไม่ใช่วนแบบนี้นะแบบนี้ไม่ลอย ต้องวนแล้วก็กดลงไป กดลงไปเห็นไหมเมื่อกี้เราได้ดูวิธีเอาชีวิตรอดในน้ำเบื้องต้นไปแล้วตั้งสติหายใจอากาศเข้าปอดอยู่เฉยๆยังลอยทำท่าปลาดาวก็ลอยแล้วแค่นั้นแต่คนส่วนมากจะจมน้ำเป็นยังไง ไม่มีสติมั่วซั่วไปหมดทำอะไรก็ตายถ้าว่าเราไปเจอผู้ผู้ประสบภัยที่กำลังจะจมน้ำมันจะมีอยู่เป็นพื้นฐานนะครับตะโกน โยน ยื่นลากจำไว้นะตะโกนโยนยื่นถ้าเราไปเจอผู้ประสบภัยจมน้ำหนึ่งตะโกนอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนจมน้ำครับช่วยด้วยครับมีคนจมน้ำ ตะโกนให้คนแถวนั้นมาช่วยใช่ไหม อ่ะทีนี้ตะโกนอีกอย่างนึงคือโทรหนึ่งหกหกเก้าบอกว่าไง เอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยเข้าใจไหม อ่ะเอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะต่อไปเป็นการโยน ตะโกนเสร็จแล้วเราไปโยน พยายามโยนให้ถึงตัวเขานะแล้วก็โยนไปให้เขาเนี่ย โยนไปให้เขาแล้วก็ให้เขาเกาะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยางเสื้อชูชีพได้ไหม ขวดน้ำได้ไหม ได้ที่มันลอยน้ำก็ได้ทั้งหมดเลยตะโกนโยนไปแล้วยื่นยื่นอะไร ยื่นไม้อ่าวิธีเข้าไปช่วยพี่ระบบอธิบายเลยนะ คนจมน้ำเขามีสติไหม ไม่มีขาดสติ ใช่ไหม ถ้าเราลงไปช่วยคิดว่าเขาจะมากอดเราไหม
เขาจะดึงเราลงไปด้วย
เขาจะกดเราไหม เพื่ออะไร
ให้เขา
ให้เขามาหายใจได้เป็นสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของมนุษย์เราหูซ้ายยังไม่มีสติยังกอดเราอยู่มองหูขวาอีกรอบหนึ่งให้มันมีสตินะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเขากอดเราแล้วเขาให้เขากอดเราแล้วเขาไม่ปล่อยเรากอดแน่นเลยไม่ปล่อยทำยังไง ให้เขาปล่อยทำยังไง ถ้าเขากอดเราแน่นเลยมึงต้องตายกับกูอะไรประมาณนั้นนะคือกอดแน่นเลยถ้าเราว่ายน้ำเป็นใช่ไหม เราอยู่เฉยๆ นี่คือเทคนิคเลยนะจำไว้นะอยู่เฉยๆแล้วเราจะจมไปทั้งคู่ใช่ไหมเราว่ายน้ำเป็นนี่แล้วก็หายใจดิพอจมไปทั้งคู่ใช่ไหมจมไปนิดเดียวผู้ประสบภัยหายใจไม่ได้เขาจะทำยังไงเขาจะปล่อยเราโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็ตะเกียกตะกายปั๊บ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 ขึ้นมาหายใจใช่ไหมไหมไกลๆแล้วก็บอกมันว่าเฮ้ยมีสติเดี๋ยวเราเนี่ยนะเตือนสติมันวิธีถอดกางเกงทำยังไงให้เราหายใจอากาศเข้าปอดเรากั้นไว้ กั้นไว้นะเพราะว่าถ้าเรามีอากาศในปอดมันจะลอยใช่ไหมตัวเราจะลอยแล้วก็ทำตัวงอเหมือนกุ้งแล้วเอากางเกงออกมามัดขากางเกงดู โอเค เห็นขากางเกงไหม อันนี้มัดเงื่อนไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเข้าใจไหม
ครับ
โอเค หลังจากนั้น เอากางเกงมาทำอะไร
ของคอ
ของคอ ปั๊บ
ตีโป่ง
เห็นไหมว่ามันจะมี ชิปตรงนี้ถ้าหากว่า เราไม่รีบเราว่ายน้ำเป็น รูดชิปก่อนนิดนึงใช่ไหม ก่อนหลังจากนั้นทำยังไงมันถึงจะลอย ตบตบน้ำตีอากาศเข้าไปตบเข้าไป โบ้เหนื่อย โอเค ลอยไหม สามนาที อากาศออกไหม อากาศมันจะออกมันจะค่อยๆแฟบลงเรื่อยๆนี่ไหมเออปุ๊บทำอย่างนี้ ตีเข้าไป ตีเข้าไปเยอะเลย เนี่ย ลอยไหมครับ
ร้อยครับ
นอนได้ทั้งวัน กางเกงมีประโยชน์นะครับกางเกงยีนทำได้ไหม สรุปคือถ้าเราจะเอากางเกงมาทำเป็นชูชีพนี้ถอดกางเกงมามัดแล้วก็ตีอากาศเข้าไปโอเคไหม